ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราสองคนก็ทำเสื้อขายในเว็บ Etsy นะครับ มีประมาณ สองร้อย กว่าแบบแล้วนะครับ ก็คือ made to order นะครับ ก็คือเข้าไปดูลายก็จะมีพวกเสื้อกล้าม เสื้อแขนยาว เสื้อที่มี hood เป็นสเวตเตอร์อะไรเงี้ยครับ
Hoodie Hoodie
ก็คือเข้าไปดูใครสนใจสั่ง free shipping ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใน description กับเอ่อในคอมเมนต์นะครับ So now we are making a what you call the design for t-shirt, uh, t-shirt, sweater, and you know like I know what you call it,
Tank top
tank top, many stuff. So in Etsy website. So I will put the link on description and in the comment. So if you got interest to buy for for Thailand, you know, it's uh, free shipping. I mean free shipping around the world, but in U S take about one week to ten days, but in Thailand take like three weeks. So I'll
ช่วยช่วยคนตกงาน
<laughs> now he's jobless. <laughs> So and if you got interest, you know, you guys can have a look first. I put the link. So if you got interest, please buy. Thank you.
Sincere.
ครับสวัสดีครับกำลังจะกลับสระแก้วนะครับ เพราะว่าแตงไทยคลอดลูกแล้วนะครับสองเดือนพอดีหลังจากวันที่ผสมพันธุ์วันแรกนะครับ ไวมากอะตอนปกติหมาท้องหกสิบสามวันแต่นี่สองเดือนพอดีเป๊ะเลย We are going back home now. I mean going back to my farm. So because my dog already delivered the puppy, the baby, the puppy, puppy dog. So five of them. So I think uh three male and two female. I mean uh, I'll show you guys when I get home. Okay. แวะร้านกาแฟนะครับ ปลาด้วย มีปลาด้วย
สะพานเริ่มผุแล้ว เดี๋ยวก่อนสิเปิดก่อน
เออ
มามา ตัวเล็กเชียว
เฮ้ยดีใจเหรอ
มาลูกมา
ไม่หาเอ้า เฮ้ย ถึงไหมถึงไหม มาไหมหามาไหมลูก คิดถึงไหม คิดถึงไหม อืมขอมือขอมือ ขอมือขอมือ ขอมือขอมือนะขอมือ อืม โหโตไหมเนี่ย
เนี่ยมันจะแย่งกันกินไงมันจะมีตัวที่ไม่ได้กิน
หมาร้องไอ้วีก็บอกว่า ดานิดมันร้องมั่งร้องไหนได้เปิดไป
แต่ดีอยู่มันห้าตัวนมมันมีหกเต้า
นมแปด
เออนมแปดเต้า
นมแปดเต้า
ยังดีที่มันมีแค่ห้าตัวแต่มัน
นั่นเขานอนเปล่าวะ
นั่งลูก โอเค อ่ะไปดิ อ่ะกินข้าว Now she eat like three times a day. นางกินข้าวมื้อละสามครั้งเลยนะครับ เพราะว่าต้องให้นมลูก ลูกนอนอยู่ดิ So cute.
แน่แล้ว